สั่นเฮ้ย
ป๊าดพี่น้องมักเมาอหยังพี่ดำฮะ
นี่ละงู ของเมาใหญ่
เฮ้ยบักสมซอยเขาเอิ้นบักสมซอยอู้ยายเจ้า
มักสมซอย
ป๊าดสมาพี่ดึกเสียฮะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเจ้าไปเงียนขึ้นหั่นน่ะนี่น่ะ
มึงอะ
นั่นน่ะเอ้า
ป๊าดที่เจ้าพี่น้อง
คุณน่ะเจ้าซ่องขึ้นไป
อู
ออกเมาให้ญ่
ยแต่สะอ่อนพี่น้องมักเมาใหญ่ แต่ว่าบ้านบ่เจ้ามีว่าบ้านข่อยบ่มีเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง
ดูมาเบิ่งไฟ
ข่อยเก็บจนได้เต็มสิเต็มทุกอย่างเลยทั้งเมาน้อยเมาใหญ่ทั้งนั้นทั้งนี้จะเป็นข่อยสะอ่อนพี่น้อง ผู้เจ้าสะอ่อนน้ำข่อยบ่พูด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 
เก็บไปฝากให้หลอดน้ำ
อุ้ย
เออแมนเอาแมนที่
พุ่มพวง
ต้องเอากรรไกรมาตัดเอา
บักม่วงบักแตงพุ่มโพ
เป็นที่อยู่นี่
นี่ ที่เอากันไกลยังยาก
เป็นพุ่มเป็นผู้บักโม่บักแตงโพดโพดโพดพี่น้องเอ้ยข่อยบ่เคยเห็น
นี่ล่ะอันพญายจุ้ยซื้อไปปลูกเฮ้ย
เตี้ย
เออมันที่พญายดีอันที่พ
เออนี่ล่ะกันเอาไปฝากยายหลอด
ญายดีกับพญายแดงใหญ่ดูๆจะสิตัดจังซี่
เออ สัดสัดสัด เออ เก็บเก็บ
นี่ล่ะอันพญายดี
พี่น้องพี่
ใช่
พี่น้องพี่น้อง
โอ้ยตา
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตาแหงบ่ดีอยู่
ไปมันฟงใส่ตาดิ
ถ้าเขามาแม่
เที่ยวไปเก็บตา
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเจ้าสะออนคือข่อยบ่พี่น้องเอ้ย
มือสิเมื่อจังสิมาขอไอ้ยายเก็บเอาสิไปฝากไปยายหลอดน้ำ
พูดพูดพูด โพดโพบักโมบักแตง เฮ็ดจังไดสิเอาได้นี่ งานี่
จะค่อยมาเอา
ฮะ
อย่าไปให้แม่ยายหลอดกินน้ำ ไปฝากแม่ยายหลอดน้ำ
เฮ็ดจังไดสิเอาได้นี่
ถ้าลังเทือ
โอ้ย
คันเราบ่มีงานก็เอาไปให้เราเฮ็ด
เบิ่งอะ เสียมันก็อุ้ยหวานหวาน
แม่นบ่มีหมู่นั่งก็เข้าไปหากันอยู่เรื่อย
ปาดพี่น้องพุ่น
สิเอาเนี่ยอะไรให้เขาบ่มีมาเอามันนี่สิเอาได้
โอ้ยพุ่น บักเมาบักเมา เบิ่งแน่
บ่ต้องไปละตลาดกูนี่
เบิ่งแน่หมู่เจ้า หมู่เจ้าสะอ่อนน้ำข่อยบ่หมู่เจ้า หมู่เจ้าว่าสะอ่อนน้ำข่อยบ่ พุ่น
เก็บมาเก็บมา
หมู่เจ้าสะอ่อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง
ยายเอาถุงน้ำยายมาจากไป
ปา ดที่โต น้ำลายแตกบ่พี่น้องน้ำลายแตกบ่ หมุนปลาพระขาเลยนี่พี่น้องเอ้ยหมุนปลาพระขาพระขากอขากอแข้งนี่พี่น้องเอ้ยหมุนปลาพระขา <laughs> อุ้ยสะอ่อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง สะอ่อนน้ำข่อยบ่ แดงจึงครึ่งจังคางอยู่ไหม แดงจึงครึ่งจังคางอยู่ผม อุ้ยต้นมัน สะอ่อนคักสะอ่อนคัก สำนีละเด้อพี่น้องเด้อโซ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชมคลิปคลิปหน้าพอกันใหม่ มาขอนแก่นก็สิมีหลายคลิปอยู่หรอกจ้า สิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ